นอนถ่ายาย เดี๋ยวยายก็สิมา พอยายมาจากวัดปั๊บ ยายเฮ็ดกับข้าวกิน ฮู้ดี ฮู้ดี พากันขึ้นนอนเรียงแถวกัน ขอให้ยายมาเถอะ กูสิจัดการไว้เลย จัดที่เจ้าของไว้ นอนถ่านอนถ่า เพราะว่าโดนจ่มให้แล้วเด้ นอนถ่าว่าเป็นหยังคือมานอนเล่นหม่องยายจั่งซี้ ยายมาขี้คร้านจับเถอะลูก ความสุข มาจากวัด เห็นบ่ บัดทีนี้ก็เบิ่งบ่ว่ามันหกบ่ บัดทีนี้มันก็กัดเล่นเบิ่งดู มันกัดเล่นเด้นี่ กัดเล่นนะ พังเบิดนะ แล้วแต่สิกัด อย่าหัวมัน เว้ากันก็บ่ได้รู้เรื่อง มันกัดตอนเฮาไปวัด ก็เล่นซั่นแหล้ว เบิ่งดู ไฟฉายไฟหยังมันเตะตกแตกเบิด ก็อย่าหัวมัน ไหนๆ เขาก็มาอยู่นำเฮาแล้ว มันต้องทำใจ บ่หลับเด้นั่น ฟังเฮาเว้านั่น กระดิกหางแป๊บๆ อยู่หั่น ทำทรงเป็น นอนนิ่งนิ่งคือเจ้าของตายก็เฮ็ดเป็น แต่ว่าฮู้เรื่องเฮาเบิดน่ะ หางกระดิกปั๊บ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  ฮู้เรื่องเบิดน่ะ มั่ง มั่งเอ้ย มั่งกับมี ยายฮู้เด้ว่าพากันตั๋วยายนั่นน่ะ ขี้นอนหลับซื่อๆ น่ะ นอนดมก้นกัน ดมก้นกันอยู่หั่น ยายฮู้อยู่ มันขี้ตั๋วน่ะ ตัวผู้กับตัวผู้เด้ค่ะนี่ นอนดมก้นกัน ยายฮู้อยู่ว่ามันเฮ็ดเกินไป มันนอนดมก้นกันนี่ ยายเห็นหางมันกระดิกอยู่แหม แสดงว่ามันนอนเล่นซื่อๆ นี่ แล้วยายก็สิมานั่งเฮ็ดเวียก แล้วบัดทีนี้ก็สิบ่หนี เฮ็ดจั่งใดล่ะลูกต่อไป หึ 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 ยายฮู้เด้ว่าแกล้งหลับนี่ ยายฮู้อยู่ บ่ต้องตั๋วก็ฮู้ แกล้งหลับแหม ยายฮู้อยู่ดอกว่าพากันแกล้งอย่าหลับ นั่น ความสุขเล็กๆ น้อยๆ เด้อค่ะนี่ เพราะว่ามันบ่มีเด็กน้อยนี่ กลับมาก็เห็นนี่ล่ะ สัตว์เลี้ยง มัน แต่ว่าบ่รู้ว่า โอ้ย นี่ สิได้ไปหาสัตวแพทย์อยู่ ไปหาแนวมาฉีดให้มัน หูนี่เป็นมาได้จั่งใดบ่ โอ้ย หูนี่แหม เกิดพยาธิ พยาธิตัวนี้ หมอสัตวแพทย์ว่ามันลงฮอดเส้นเลือดเด้ ต้องฉีดเป็นเดือน เที่ยวก่อนนั่นฉีด มันเป็นหลายคอกแล้วเนาะ เนี่ยเป็นบ้านที่ว่าเป็นบ้านเปิด แมวก็มาดูดู บัดทีนี้พอแมวมาดูแล้ว เขาก็มาปล่อยแหน่ อีหยังแหน่ โดยมากเป็นแมวจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่อยู่นำเฮาโดนดอก พอมันย่างได้มันก็พากันแข็งแรงมา เขาเอิ้นว่าเป็นแมวเป้า มันก็พากันหนี แต่ว่าบัดทีนี้กลับมาแล้วมาติดโรค แล้วก็มาติดกันเด้ มันเป็นทางผ่านของแมว ว่าจั่งซั้นซะ ตัวหนึ่งยับเยินเด้ มีตั้งแต่นั้นแล้วก็มานอนนำเฮา มานอนนำเฮาแล้วบัดทีนี้ก็ เฮาตีมันจั่งใดก็บ่หนีเด้ เฮาต้องรักษามัน หั้นจั่งซั้นมันสิติดเฮา สัตวแพทย์ว่ามันเข้าฮอดเส้นเลือดพู้นเดะนี่ อันนี้ เชื้อตัวนี้ แต่ว่ามันก็บ่หนีจากเฮาจั่งซี้ล่ะ บ่หนีจากเฮาจั่งซี้ล่ะ เฮาก็ต้องรักษามัน ตีได้ก็บ่มีประโยชน์ นี่ เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นมันก็พากันหนี ก็กลายเป็นแมวเป้า เพราะว่ามันบ่แม่นแมวเลี้ยง มันเป็นแมวที่ว่ามันมาตามอัตภาพของมัน มันก็มาออกลูก ออกลูกเนี่ยแม่มันก็ไปอีกเด้ ถ้ามันออกลูกแล้วซุมตัวผู้มันบ่อยู่กับเฮาโดนดอก มันใหญ่จักหน่อยมันก็ไปเป็นแมวเป้าแล้ว <coughs> แต่ว่าส่วนสิไปเป็นแมวเป้าของเฮาขาดเบิดจั่งซี้ล่ะ ขาดทุกรุ่นเลย หนังสือขาดทุกรุ่น ของแตกทุกรุ่น กะละมังถังแตก เครื่องปั่นเครื่องหยังมันเฮ็ดแตกเบิดล่ะ เพราะว่ามันกระโดดไกล กระโดดจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง ของแตกเป็นแถว โซฟาบ่ต้องห่วงบ่เหลือ มันขูดออกเบิด ขูดถิ่มเบิด เอาผ้าปิดไว้ มันก็เข้าไปในผ้าขูด แต่มันเป็นความสุขชนิดหนึ่งที่เฮามาแล้วได้เห็นนี่ ชีวิตของมันนี่ ทำทรงซื่อๆ นั่นน่ะ รู้เรื่องคนเบิดเลยน่ะ ทำทรงนอนหลับ เบิ่งดู นอนดมก้นกัน นั่น มันกอดกัน นอนดมก้นกัน โอ้ย สัตว์เอ้ย เดี๋ยวนี้เริ่มรู้จักภาษาคน